สวัสดีครับ มื้อนี้มาเบิงดอกชูแมนครับ ผมจะพามาชมดอกชูแมน ดูครับผีเสื้อ โอ้โห สวยมากครับ ผีเสื้อก็ยังอดบ่ได้ครับผม โอ้โห ผีเสื้อก็ยังอดบ่ได้ ต้องมาชมแล้วก็มาตอมเกสร นี่ครับ โอ้ ดูครับ ความสวยของชูแมน ดอก นี่ครับ สวยมากครับ ผ่านมาแล้วนะครับ ความฝน ครับ ไม่รู้จะพูดยังไงครับ ต้องมาดูด้วยตาครับ ต้องเข้ามาชมด้วยตาและมาดูด้วยตาครับ อันนี้ผมทำไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะเปิดเป็นทางการน่าจะปลายฝนนะครับ ปลายฝนต้นหนาวนี่ก็คิดว่าน่าจะไม้น่าจะลง 90% น่าจะเต็มนะครับ เต็มพื้นที่นี้ครับ 3 ไร่นะครับ ครับ นี่ก็ทยอยลงครับ ดูไม้แข็งแรงดีนะครับ ถ้าใครชื่นชอบกระบองเพชรนะครับ ต้องมาให้ได้นะครับ ผมมาดูว่ากลางแจ้งจริงหรือเปล่าครับ ว่าผมเพิ่งเอามาปลูกแล้วมาถ่ายให้พี่ได้ดูไหม ต้องเข้ามาดูครับ เราจะได้ไขปัญหาคำตอบด้วยกันนะครับ ว่าอยู่ได้ยังไงกลางแจ้งในดินแดนอีสานใต้นะครับ ที่ฝน ภาคอื่นเขาฝนตกครับ ภาคนี้ต้องรอครับ ต้องรอน้ำฝนครับ นี่ครับ ก็เลยมีความคิดที่ว่าจะมาทำไม้ลักษณะนี้ครับ เพราะว่ามันฝนไม่ค่อยตกจริงๆครับ นี่ครับ ความสวยของดอกชูแมนครับ ดูครับ สะพรั่งใบเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห สวยมากครับ แจ้งเลยแบบนี้ครับ ดูครับ ไม้เขาก็แข็งแรงดี ดูกลางแจ้งเลยนี่นะครับผมดูออกดอกคึกคักแท้ ออกดอกเป็นมงเป็นมงเลยแบบนี้เลย นี่ก็ขายนะครับทำขาย3หัวนี่ผมก็ทำขายทุกๆถ้าผ่านมาก็ยกไปปลูกไว้บ้านเลยครับ ไปปลูกกลางแจ้งเลยครับ ไม่ต้องเข้าโรงเรือนนะครับ ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้ว ดูเอาเด้อ ดูสวยๆ ครับ นี่ครับ ปลูกชูแมนกับหินลูกรัง นี่ครับ ใส่กระถาง เราจะมาดูขั้นตอนในการใช้หินลูกรังนะครับ ปลูกกระบองเพชรนะครับ ดูนะครับ อ้าว นี่ครับขั้นตอนที่ยายหลาบปลูก ก็จะมีสตาร์เกิลจี แล้วก็ปุ๋ยละลายช้าครับ แล้วก็เตรียมต้นกล้า เอาต้นกล้าออกมา เอามาลองดู ให้ลองเทสสักต้นสิ ยายหลาบ นี่ครับ ปลูกลงตรงนี้ครับ นี่ครับ ดูครับ ดูใกล้ๆ ยายหลาบก็ทำเร็วๆ โอ้ นี่ อีกครับ เราจะใช้ปลูกกระถาง 5 นิ้ว 5.5 เราจะใช้อยู่สามต้นนะครับ ปลูกยัดเข้าไปในกระถางสามต้นอย่างนี้เลยนะครับ ติดๆ กัน พอมันออกดอกแล้วมันสิงามครับ ออกดอกเยอะๆ มันจะสวย นี่ครับ เราจะเอาหินลูกรังมาใส่ครับ นี่ครับ หินลูกรังของเรา มาใส่ดูชัดๆ ครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้ทำง่ายๆ ครับ เราจะวางไว้ที่กลางแจ้งนะครับ ไม่มีโรงเรือนนะครับ ตากแดดร้อยฝนร้อยเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ วิธีง่ายๆ ครับ ปลูกง่ายๆ พยายามให้โคนต้นไม้อย่าให้มันลงไปในกระถางลึกมากเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะเน่า นี่ครับ นี่ขั้นตอนง่ายๆ ครับ ครับ เดี๋ยวก็จะมาเป็นอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วก็จะนี่ครับ ยายหลาบก็มาเรียงไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็จะเอาไปวางแดดครับ ทำง่ายๆ ครับ ไว้ทิ้งไว้อย่างนี้แหละ แล้วก็เอาไปปลูกไว้ ไปวางไว้กลางแจ้งนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ